สำหรับวันนี้นะคะจะมาสอนการทำการบ้าน การออกแบบวงจรและเขียนโปรแกรมสำหรับมือใหม่ค่ะ จากโจทย์นะคะ ถ้าเรียนต้องการให้ VR Potentiometer ตัวต้านทานปรับค่าได้ ควบคุมความสว่างของ LED หนึ่ง ดวง นักเรียนจะมีวิธีการเชื่อมต่อวงจรนี้ และเขียนคำสั่งได้อย่างไร เมื่อพร้อมแล้วเราก็ create new circuit ค่ะ ก็ ต่อวงจรของ LED ก่อนเลยนะคะ แคโทดก็จะไปยังกราว ส่วน แอโนด นะคะ ก็จะใช้ตัว resistor นะคะ มากำหนดเลยนะคะ เป็น สามร้อยห้าสิบ เข้าที่พินสอง นะคะ ต่อไปก็มาเชื่อมต่อของตัว VR นะคะ ซ้ายมือเนี่ยนะคะจะเป็นตัวกราวนะคะ ก็ลากมาเลย นะคะ ต่อไปขวามือก็จะเป็น ไปยัง ไฟ ห้า โวลต์นะคะ จากนั้นก็ เอ ศูนย์ นะคะ มาที่ เอ ศูนย์ เนื่องจากเป็น Input แบบ Analog นะคะ เราก็จะ รับเมื่อรับค่าแล้วนะคะ ก็ ใช้ในการควบคุม การแสดงผลของ LED เมื่อเชื่อมต่อวงจรได้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะมาที่โค้ด Blocks บวก Text โปรแกรมที่มีอยู่เดิมก็ ลากลงเลยนะคะ เอาออกไปก่อน นะคะ เมื่อเรามีการรับค่านะคะ input ข้อมูลผ่านเครื่องผ่าน VR นะคะ เราก็จะต้องทำการกำหนดตัวแปรเพื่อที่จะเก็บค่าของ VR มาใช้งาน เราก็ต้องมีการสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บค่าของ VR นะคะ ก็ไปที่ variable ตัวแปรตั้งว่า VR เลยเนื่องจาก VR เป็น input นะคะ VR เป็น input เราก็เลือก input แบบ analog นะคะ input แบบ analog นะคะก็ read analog pin เอ ศูนย์ เอามาวางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็มาที่เราก็ทำการเซตค่านะคะ เซตค่า VR เนี่ย โดยนำค่าจากตัวแปรค่าที่ได้จากการอ่านจาก analog pin เอ ศูนย์ เนี่ยนะคะนำค่าที่อ่านจากค่านี้มาเก็บไว้ที่ตัวแปร VR จากนั้นก็ตรงนี้ก็เพื่อเพื่อทำให้เราตรวจสอบการแสดงผลทาง Serial Monitor ตรงนี้ได้ ก็ให้เพิ่มคำสั่งตรงนี้ไปตัวนั้นนะคะ ก็เพิ่มคำสั่ง print to serial monitor แล้วก็นำ VR นะคะ เพื่อต้องการจะ print ค่าตัวแปร VR ออกมาให้เห็นทาง serial monitor นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มากำหนดว่าถ้าค่าของ VR เนี่ยนะคะ มีค่าน้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ให้ไฟเนี่ยสว่าง ถ้าตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ให้ไฟเนี่ยดับจากจุดตรงนี้ นักเรียนลองลองคิดดูนะคะว่าเราจะทำยังไง ก็มันเริ่มมีเป็นเงื่อนไขใช่ไหมคะ โดย สอง เงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือถ้ามีค่าน้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ เป็นจริงจะต้องทำอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ก็จะทำอีกอย่างหนึ่ง ก็เลือกคำสั่ง if else มาใช้ จากนั้นก็กำหนดค่าของตัวแปรขึ้นมาใช้ตัวที่สองนี่เลยนะคะ คลิกค้างไว้ลากแล้วก็มาวางในช่องนี้ จากนั้นก็กำหนดเลยค่ะ กำหนดว่า VR ถ้า VR น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ นะคะ จะให้ทำอะไร VR น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ก็จะให้เซตตรงนี้ค่ะนึก แอล อี ดี ตอนนี้ แอล อี ดี เป็นดิจิตอล เป็น output แบบดิจิตอล เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ค่าตัวนี้นะคะ set pin set pin สอง เห็นไหมคะ set pin สอง ไปที่ High แล้วก็รอนะคะ ให้ทิ้งช่วงในการไฟสว่างขึ้นมา หนึ่งวินาทีนะคะ จากนั้นก็ถ้าก็เช็คต่ออีกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ค่า วี อาร์ คือตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป มันก็จะไม่เข้าที่ข้อนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมาใช้อีกเงื่อนไขหนึ่ง ก็คือ pin สอง low รอไปช่วงหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรียนสังเกตจากส่วนที่เป็น Text Mode นะคะ มีการประกาศตัวแปรนะคะ int วี อาร์ เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็จะมีการกำหนด void setup เพราะเราใช้ pin สอง pin นะคะ ใช้ pin mode input ก็คือตัว วี อาร์ เห็นไหมคะ อยู่ที่ เอ ศูนย์ อีกตัวหนึ่งคือ pin mode output ตรงนี้คือ output อยู่ที่ pin สอง เห็นไหมคะ ประกาศค่า void setup ไว้แล้ว จากนั้นก็มาที่ void loop void loop ใช้คำสั่ง if นะคะ if ในการกำหนดเงื่อนไข เงื่อนไขแรกเนี่ย วี อาร์ น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ก็จะให้ไฟติด แล้วก็ delay นอกจากนั้น else นะคะ ก็จะให้ไฟเนี่ยดับ แล้วก็ delay นะคะ โปรแกรมเราก็จะจบในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวลองทดลองนิดนึงเนี่ยจากอันนี้กดปุ๊บไฟติดมาแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องการจะ stop ก่อน เราต้องการจะตรวจเช็คค่าของ วี อาร์ ว่าตรงตามนี้จริงไหมนะคะ เราก็มาคลิกเปิดที่ Serial Monitor นะคะ ขณะนี้เนี่ยตรง วี อาร์ เนี่ยซ้ายมือสุดคือศูนย์เห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ซ้ายมือสุดเนี่ยตรงนี้ค่าจะเป็นศูนย์ ถ้าครูเลื่อนมาอีกนิดนึง ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายเลยตรงนี้นะคะ ขวามือสุดเนี่ยคือ หนึ่งพันยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น วี อาร์ เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ทีนี้ลองดูตามเงื่อนไขในนี้บอกว่าถ้า วี อาร์ น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ แล้วไฟจะติดดูว่าจะใช่ไหมนะคะ ครูขอเลื่อนมาที่ อ่า ครูเลื่อนมาที่ วี อาร์ สักประมาณ สองร้อยห้า เลื่อนมาที่ สองร้อยห้า ไฟติดแล้ว แต่ถ้าครูเลื่อนไปทางขวาเกิน สามร้อย เป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า ไฟก็จะดับ ตรงนี้นักเรียนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไปเนี่ยได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำ วี อาร์ ในการควบคุม แอล อี ดี สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำการบ้านในเรื่องของการใช้ วี อาร์ ให้กับนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ